สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีเลือก แต่งแหนงครับ ฟักทอง ที่จะเอาไว้เถาเลี้ยงลูกเนาะ อันนี้คือผมแต่งช้าไปนะครับ เพราะว่าติดหลายๆงานหลายๆภารกิจ อันนี้ เครือหลักครับ เถาหลักเฮาสิเอา ยาวไปพุ่นละครับ อันนี้คือแหนงครับ แหนงนี่เฮาบ่เอาครับ นี่แหนงหนึ่งครับ นี่เฮาก็บ่เอา แล้วก็จะอยู่ข้างในอีกครับ แหนงหนึ่งครับ ประมาณสามแหนงนี่แหละครับ เฮาจะบ่เอา เฮาก็จะตัดปลายออกเลยครับ แล้วเฮาก็จะแต่งเถาออกมาด้านนี้ครับ ให้มันมาตรงที่ ความห่าง5 เมตรไว้ครับ ด้านนี้ แต่งแล้วครับเมื่อวานนี้ ตัดแหนงแล้วก็ แต่งแล้วแล้วก็ จัดยอดมาครับ คนรวมๆก็เอาดินกบๆเอาครับ แต่งแล้วก็จะบางๆตาแน่ครับ ลมมันแฮงครับบ่ได้เบิ่งเมื่อวานนี้ ขาดไป สองสามต้น เครือหักแล้วก็ประสานไว้แล้วก็ข้ามท่อน้ำไปก็บ่ได้เบิ่งครับ ดึงกลับมาหักเปาะเลย ยอดมันกลับมา เขาก็จัดให้ออกมาครับ ค่อยๆบังคับให้เขาออกมา ด้านที่เขา ต้องการนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะออกมาเองเขาครับ ครับด้านนี้ก็แต่งไปแล้ว ก็จะแต่งออกสองข้างครับ ว่าด้านซ้ายกับขวาเนี่ยมันห่าง5 เมตร เขาก็จะ มันพื้นที่จำกัดครับ ใส่สายน้ำพุ่งธรรมดาก็จะเอาไว้ช่องกลางนี่ประมาณเมตรหนึ่งเนาะต่อแถว ไอ้ ผมผัด เฮ็ด ระบบ ว่าวแบบนี้ครับ เพราะว่าปลูกข้าวโพดมา มัน2 เมตร 50ผมก็เลย ปล่อยไว้ช่องหนึ่งเป็น5 เมตร พอได้ให้เถาเพิ่นเลื่อยหากันเต็มพอดี เป็น มือใหม่ครับปีนี้ พื้นที่มันว่างจากปลูกข้าวโพดครับ ก็เลยเอาฟักทอง มาปลูกลองเบิงเปรียบเทียบใส่กันว่า1 ไร่ต่อ1 ไร่ละวางฟักทองครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่อันใดสิได้ เพิ่มมูลค่า ให้เฮาหลายกว่ากันครับ ผมปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่8 ไร่ครับ แต่ว่าจะเอาแค่1 ไร่กับ1 ไร่ครับ ที่คำนวณใส่กันว่าต้นทุนการผลิตเฮาส่ำนี้ รายได้มันสิตอบโจทย์บ่กับราคาณปัจจุบันนะครับบ่เอาราคาอันของเพิ่นบางเทื่อเพิ่นก็ปลูกก่อนก็ได้ขายก่อนราคาดีอาจเฮาขายหลังอาจจะราคาตกก็บ่เป็นหยังครับเอาเปรียบเทียบกันละณราคาปัจจุบันครับ อันนี้ ปลูกแบบติดกันเลยเด้อครับกับข้าวโพดพื้นที่มันเหลือนี่ ที่เปรียบเทียบให้กันเบิ่งเลยครับ ข้าวโพดตัวนี้ก็ บ่ถึงไร่เอาตีเป็น เอาใส่ไฮไลเคืองเลยครับเอาไฮไลเคืองเปรียบเทียบกันกับฟักทอง1กระป๋องครับ1กระป๋องนี่เหลือ ล่าสุดผมนับมือนั่นหลังจากที่ ฉีดพ่นปุ๋ยทั้งใบแล้วก็นับไปนำได้500เอ้ย905ต้นครับเหลือ905ต้นจาก1,068ต้น ก็เกิดแน่บ่เกิดแน่เนาะต้นสมบูรณ์บ่สมบูรณ์ มานี่หักไปเมื่อวานนี่2ครับเหลืออยู่903ต้นครับ มันจะได้แค่903เครือ ก็จะเอาไว้เครือละหน่วยสีสมบูรณ์บ่สมบูรณ์ก็คร่าวๆเบิ่งเฉลี่ยก็อายุวัง800เครือเนาะครับที่สมบูรณ์ ก็สิเปรียบเทียบกันกับ ระหว่างข้าวโพด1ไร่เครื่องครับ ว่าสิได้ มูลค่าส่ำใดกับฟักทอง ถ้าปลูกแบบเพิ่นปลูกก็จะได้ประมาณไร่เครื่องนี่แหละครับกระป๋องหนึ่ง ก็ตีไปเลยครับ อันนี้ก็คร่าวๆเนาะครับ คลิปนี้เฮ็ดไปให้เบิ่งเปรียบเทียบกันระหว่างปลูกอันนี้กับปลูกอันนี้ อันไหนสิดีมื้อนี้ตัดแหนงแล้วครับอันนี้ ตัดแหนงต้นน้อยๆครับก็ มันก็จะสวยพอดีเพราะว่า ใบเขาก็จะขึ้นเลยครับอันนั้นนั้น ชุดนั้นนะมันต้นกล้ามันสวยครับที่เอามาปลูก มันก็จะบ่พร้อมกันมาได้แน่ ก็บ่เป็นหยังครับ มือใหม่ครับทดลองไป ปีหน้าอันใดดีปลูกอันนั้นครับหลาย พื้นที่มี เฮ็ดหลายๆอย่างครับผสมผสานกันไป เฮ็ดเกษตรบ่ต้องคิดหยังหลายครับนี่ครับจัดเถาแล้ว ด้านนี้สวยเลยครับ ออกมาเป็นเถาเป็นเถาเลย เดี๋ยวคอยติดตามผมเบิ่งด้วยครับระหว่างข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กับฟักทองนี่ปลูกใส่กันนี่อันใดสิได้ ดีกว่ากันนะครับ อันนี้เป็นการปีนี้เป็นการทดลองครับเดี๋ยว ได้ผลผลิตเก็บเกี่ยวแล้ว สิบอกให้ฟังครับว่ามี ข้อแตกต่างหยังกันแน่ ฟักทองผมนี่ได้ มื้อนี้วันที่5ครับได้32มื้อครับ แต่ตัดแหนง สาแหน่ ก็เลยบ่งามปานใด นี่ครับเม็ดปุ๋ย15 5 20ครับ จะใส่รอบแรกครับ หลังจากที่ใส่ยูเรียไปรอบนึงแล้วก็ ปกติแล้วผมหด น้ำกับปล่อย ปุ๋ยเกล็ดกับ ละลายปุ๋ยยูเรียมาทางนี้เลยครับ ผมจะไม่ได้ใส่15 15 15ด้วยครับแต่ผมจะฉีดทางใบเป็น20 20 20แทนครับมื้อนี้ เอาคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเด้อครับ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆเกษตรกรครับ คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ